สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ธรรมนูญ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ช่องเจ้หมวยเบิกบานนะคะ วันนี้มาเบิกบานอยู่ที่ศูนย์พระบารมีของพี่ธรรมนูญนะคะ วันนี้มานครปฐมนะคะ ตามคำเรียกร้องของ FC นะคะ ธรรมนูญทักทาย
สวัสดีครับ ท่านสมาชิก และ FC ตลอดทั้งท่านผู้ฟังผู้ชมครับ ผมบารมีพระสมเด็จธรรมนูญ ศูนย์อยู่ที่กม.ที่ 5 ตลาดนัดเครื่องบินตำบลวังตะกูอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ
คุณแผนบ้าน
ขุนแผนบ้านกลางนะแห่งเมืองสุพรรณ นะครับ
ค่ะ
ประวัติที่มาที่ไปนั้นก็ชัดเจนและแม่นยำมากนะครับ
ใส่แล้วเกิดพุทธคุณอะไรคะเนี่ยพี่นนท์
กาย โอ้โห คนเห็นแล้วจะขุนก็รู้อยู่ขุนแผนเป็นยังไง นะครับขุนแผนนี่ใครใส่แล้วก็โอ้คงกระพัน้ชาตรี
<laughs> โอ โอ้
สาวเห็นสาวรัก
นารีอุปถัมภ์
สาวเห็น ครับนารีก็อุปถัมภ์ด้วยแล้วก็เขาเรื่องคงกระพันนี่ ยอดเยี่ยม นะ สวยงามตะการตามากนะครับ
ค่ะ
นะเนื้อหาก็เต็มเปี่ยม เพื่อให้ท่านเนี่ยได้ครอบครองและเป็นเจ้าของพระแท้ๆอย่างนี้หายากแล้วนะครับ
ค่ะ
คนเห็นก็จะเกิดความหลงไหล ในกายภาพของเนื้อพระนะครับพระเก่าจริงๆนะครับแล้วงดงามจริงๆแล้วเป็นธรรมชาติจริงๆนะครับพร้อมที่จะให้ตรวจด้วยเครื่องเซนอิเล็กตรอนได้เลยนะครับ
ค่ะ
นะ
ของดีมีน้อยนะคะมีแค่นี้
ของดีมีน้อยนะครับ
ที่ใส่กล่องไว้นี่เพราะว่ามันมีแค่นี้นะคะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ
สมเด็จบ้านกลางนี่นะ แห่งเมืองสุพรรณนี่นะ
ค่ะ
ตรวจได้เครื่องเซนอิเล็กตรอนได้เลยนะครับ
ค่ะ
เราจะมาดูพระ
นี่เริ่มจากองค์ที่หนึ่ง
องค์ที่หนึ่ง
ค่ะ
องค์ที่หนึ่ง
องค์ที่หนึ่งนะคะ
องค์ที่หนึ่งนี่พิมพ์เทวดานะ
พิมพ์เทวดานะคะ อันนี้เป็นพิมพ์เทวดานะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังด้วยนะคะ ให้ดูด้านหลังด้วย อันนี้องค์ที่สองนี่
องค์ที่สองนี่พิมพ์เขาเรียกว่าพิมพ์
พิมพ์อะไรเอ่ย
องค์ที่สองนี่ก็เรียกพิมพ์
พิมพ์อะไรก็
อันนั้นแหละครับ
ไม่เป็นไร
ของแท้ครับ องค์ที่สาม
ค่ะ ชอบองค์ไหนก็แคปนะคะนี่องค์ที่3นะคะ เดี๋ยวให้ดูด้านหลังด้วย
องค์ที่สี่
นี่องค์ที่4นะคะ
องค์ที่ห้า
องค์ที่5
องค์ที่หก
องค์ที่6นี้จะเป็นขุนแผนคู่นะคะ
พายคู่
พายคู่นะคะซึ่งมีน้อยมากเหมือนกัน
มีอยู่สององค์พายคู่
มีอยู่ 2องค์นะคะ นี่สวยมากนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ไม่ค่อยมีคนมีด้วยนะคะด้านหลังก็จะเรียบๆนะคะมีแค่2องค์แต่อันนี้ชัดเจนสุด
พระได้ผ่านการประกวดแล้วใช่ไหมครับ
พระนี่ผ่านการประกวดมาแล้ว
ได้ที่พระองค์ใช่ไหม
ครับสวยมากครับ เราจะมาดูกายภาพของเนื้อพระกันนะครับ
เดี๋ยวเราหันไปดูกายภาพนะคะ
ไปดูครับ นะ ดูฮะ พระขุนแผน ฮะแห่งเมืองสุพรรณต้องเป็นแบบนี้นะครับดูนะ ดูเอาครับนะฮะ แร่ใบมะขามขึ้นแท้ไปหมดเลย เพราะเป็นพระแท้ ถึงยุค เป็นอย่างนี้นะครับ สวยมากครับ งดงามมากครับแร่ใบมะขามขึ้นเต็มไปหมดเลย นะ ขึ้นทั้งองค์
อันนี้ถ้า สร้างแต่ปีไหนคะอันเนี้ย
โอ้อันนี้ตก600-700 ปีอะ
600-700 ปีนะคะ
ครับพระนี้600-700 ปีครับ600-700 ปีต้องเป็นแบบนี้นะครับ
อันนี้เป็น รุ่นยุคต้นเลยใช่ไหมคะ
ฮะ ลูกต้นครับเป็นพระเก่าเก่ามากครับ
ค่ะ
นะ ใบมะขามเต็ม
สวยมากค่ะ
ครับผม
ความชัดเจนก็คือ ดูที่กล้องเนี่ยจะเห็นทุกอย่างนะคะท่านผู้ชม จะเห็นทั้งหมดที่ว่ามองดูเหมือนเฉยๆเนี่ยพระแต่ละองค์แต่ว่าพอขึ้นกล้องปุ๊บเนี่ย ความสวยงามและความชัดเจนแล้วก็ความที่ว่าอะไรแท้อะไรเก่าอะไรใหม่มันเห็นหมด
นะ
ค่ะ
ใบมะขามขึ้นเต็มไปหมดแล้วสวยมากแขนซ้ายนี่ขึ้นพลึดเลยฮะ
ค่ะ
แขนซ้ายขึ้นจนเรียกว่าโอ้โหเนี่ย ดูนะครับ นี่นะ
ชัดเจนนะคะ
ชัดเจนและแม่นยำ
และผ่านทั้งการประกวดผ่านทั้งการ
มากนะครับ
ตรวจเช็คก็ไม่ใช่ที่เดียวนะคะของอาจารย์ธรรมนูญเนี่ยเท่าที่หมวยทำคลิปมานี่คือพระท่านนี้ ผ่านงานประกวดก็เยอะ การตรวจก็เยอะ คือเยอะมากอะ
ครับแล้วก็ ตรวจด้วยเครื่องเซนอีกทีนึงอิเล็กตรอนอีกทีนึง
ค่ะ
เพื่อให้ท่านเนี่ยเอาไปแล้ว
เพื่อความสบายใจ
สบายใจ เนี่ยฮะดูฮะ สวยงดงามมากนะครับ พระสวยงดงามเป็นธรรมชาตินะครับถ้าใครไม่มีบุญไม่มีบารมีไม่มีวาสนานี่หมดสิทธิ์เอาไปครอบครองนะพระแท้ๆอย่างนี้นะฮะ ดูนะ สามารถที่จะเข้าเครื่องเซ็น ตรวจสอบด้วยเครื่องเซ็นได้เลยนะครับนะฮะ ดูครับ พระอะไรมันสวยอย่างนี้ครับ
พระพี่ธรรมนูญนี่แหละ
นี่นะครับพระสวยมากนะครับ
พระสวย
สุดท้ายนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรฮะสุดท้ายนี้ถ้าใครจะจึงเปิดโอกาสให้ทุกท่านมาแบ่งปันเอาไปครอบครองและเป็นเจ้าของพระแท้ๆแบบนี้นะหายากแล้วนะครับนะแอดไลน์มาเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเบอร์โทรใต้ลิงก์นะคะหรือไม่ทักหมวยได้เลยนะคะ
หรือ ครับสวัสดีนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝากติดตามช่องเจ๊หมวยเบิกบานด้วยนะคะ